วันนี้ เนี่ยจะผัดกะเพราให้หลานหน่อยหลานก็จะกินกะเพราหมูสับ ก็เลยจะผัดกะเพราวันนี้ก็พริก อันนี้ตั้งกระทะไปใส่น้ำมันหน่อยนึง แล้วก็อันนี้ก็พริกขี้หนูตำกับ กระเทียมไปหน่อยนึงเอาลงไปผัดก่อน ก็ซื้อหมูสับมาเขาจะกินกะเพราหมูสับหลาน ก็เลยว่าทำกะเพราหมูสับให้เขาหน่อย เนี่ยแล้วก็ผัดให้พริกหอมหน่อย หอมเจียวพริกขี้หนู ทีนี้ เราก็ จะเอาหมูมา ซื้อหมูมา100 กว่าบาทแต่ผัดไม่หมดหรอกเนี่ยซื้อมาเป็นถุงเลยหมูสับอ่ะ แต่ย่าจะผัดไม่หมดหรอก ย่าจะผัดสักหน่อยเดียว ผัดสักถ้วยเดียวอ่ะ ใส่ถ้วย แค่นี้จะพอป่ะ นี่ย่าจะผัดสักเนี้ยแค่เนี้ย ไอ้ก้อนก็ได้ ซื้อหมูสับมาจากโลตัสเนี่ย เขาจะกินกะเพราหมูสับ ผัดสักจานเดียว เผื่อลูกเนี่ย หลานกินก็ต้องเผื่อลูกอีก เผื่อกันหมดแล้วแหละ ทีนี้ เราก็จะคนให้เข้ากัน นี่เราก็ <coughs> ฉุนขอโทษที <coughs> ฉุนมาก พริกขี้หนูฉุนมากอันนี้เราก็ผัดให้เข้ากับพริก ก็เด็กกินก็ไม่ต้องเผ็ดเยอะไง ก็ไม่เด็กแล้วเขาอายุ12แล้วหลานชาย <coughs> ฉุน ฉุนมากฉุนมาก ฉุนมากเลย <coughs> ขอโทษฉุนเหลือเกินจามซะด้วยเดี๋ยวเอาน้ำเหยาะให้ ไม่ไหม้น่ะ ก็รอหมูสุกเราก็ นี่ก็ใส่น้ำมันหอย นี้ น้ำมันหอย ก็ใส่น้ำมันหอยลงไป แค่นี้ก็พอแล้ว ก็คน ใส่มันหอยลงไป นี่ก็ใส่ชูรสหน่อยเอาชูรสใส่หน่อย เที่ยวนี้ ใส่ชูรสหน่อย โอ้มีนิดเดียว เนี่ยชูรส มีนิดเดียวก็ใส่แค่นี้แหละชูรส หมดพอดี ใส่น้ำตาลหน่อย ย่าขาดน้ำตาลไม่ได้เพราะย่าชอบกินน้ำตาล ใส่น้ำตาลหน่อย ถึงเป็นเบาหวานไงชอบกินน้ำตาล ทีนี้ก็ ผัดให้หมูสุก เราก็ชิมรสแล้วก็ใส่ใบกะเพรา ก็ใช้ได้ก็แค่นี้แหละผัดกะเพรา คือไม่ใส่ผักไม่ใส่อะไร ใส่ผักไม่ได้เพราะหลานเขาไม่กินผัก ก็ ทำแค่นี้ ก็คงอร่อยนะแลหน้าตาออกมาดีอ่ะ หมูสับมันสุกเร็วเพราะว่ามัน สับมาแล้วเดี๋ยวลองชิมรสก่อน อร่อยแล้วเนี่ย หยอดน้ำปลา <coughs> หยอดน้ำปลานิด พอเดี๋ยวเค็ม อร่อยแล้ว <coughs> ตายตาย มันฉุนตายตายฉุนมาก ไอ ฉุนมากเลย หอม หอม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  เนี่ยก็ใช้ได้แล้วล่ะเพราะหมูสับ มันสุกไว นี่แล้วก็ใส่ใบกะเพราไปเลย ใส่ใบกะเพราไปเลยเคล้าให้หอม หอมมาก หอมออกมาเลย อันนี้ก็เสร็จแล้ว เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยใส่จาน เนี่ยเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็รอใส่จานอย่างเดียวแล้ว เนี่ย ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเด็กเขาไม่กินเผ็ด ก็เลยย่าก็ต้องกินไม่เผ็ดเหมือนกัน อันเนี้ย ก็เสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็มีแค่นี้เลยจ้ะมาผัดกะเพรากินตอนเย็น วันนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ